สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ การ ปฏิบัติราชการอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นพรบเครื่องเทคโนโลยีที่ทางภาค รัฐ เพิ่งลงมติเห็นชอบให้หน่วย งานราชการสามารถทำงานผ่านระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริม ภาพลักษณ์ของหน่วยงานราชการให้ทันสมัยและเพิ่มความสะดวก ให้กับประชาชน ที่ต้องการติดต่อทางออนไลน์ ซึ่งการพัฒนาเหล่านี้เรียกว่ารัฐบาลดิจิทัล หรือ วอลเล็ต ที่ทั่วโลกต่างกำลังปรับใช้กับว่าแต่รัฐบาลดิจิทัลคืออะไร แล้วความสำคัญของรัฐบาลดิจิทัลเป็นอย่างไร วันนี้เตรียมข้อมูลมาให้คุณแล้ว รัฐบาลดิจิทัลหรือ คือการที่หน่วยงานภาครัฐนำเอาเทคโนโลยี ดิจิทัล มาปรับภายในหน่วยงานเพิ่มศักยภาพการทำงานขององค์การ รัฐให้รวดเร็วก้าว ทัน ตามเทคโนโลยีขององค์กร เอกชนได้อย่าง เทียบเท่ารวมถึงยังมีระบบการ เชื่อมโยงการเข้าถึงข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนเพื่อ เพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้กับผู้ ที่ต้องการติดต่อหน่วยงานของภาครัฐง่ายๆยิ่งขึ้น ทางนี้ลักษณะรัฐบาลดิจิทัลสามารถ แบ่งออกได้3แบบดังนี้ 1. เป็นรูปแบบของการ บูรณาการ การทำงานของหน่วยทำงานต่างๆในภาครัฐ เชื่อมต่อข้อมูลเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดการสร้างศูนย์ข้อมูลและยัง ง่ายต่อการควบคุมและการจัดการมองหน่วยงานราชการให้มีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้น 2. เป็นรูปแบบการปรับปรุงองค์กรภาครัฐโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการให้ บริการ แก่สาธารณะอย่าง ซึ่งข้อ ดีของรูปแบบ คือการ ทำให้หน่วยงานภาครัฐเข้าใจความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง เพราะข้อมูลเหล่านี้อยู่ในศูนย์เก็บข้อมูลที่เดียว 3 และอย่าง สุดท้ายคือหัวใจในการเสริมสร้างศักยภาพในการทำ ระบบบริหารสาธารณ สนเทศมาใช้เพื่อ ให้ง่ายต่อการจัดการรวมถึงประชาชน เองก็ใช้งานแบบระบบนี้ได้อย่างง่ายดายทั้งนี้ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสาร ทางอิเล็กทรอนิกส์ และอินเทอร์เน็ต แทนการทำงานแบบเดิมทั้งนี้มีแนวคิดรัฐบาลดิจิทัล ที่มาจากการประชุมคณะกรรมการเตรียมการ ด้านดิจิทัลเพื่อ เศรษฐกิจและสังคมครั้งที่ 1 ถึง 2559 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2559 ที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีและ เป็นประธานในการประชุมโดยทางการมีมติเห็นชอบ และเริ่ม วางแผนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมไทยเข้าสู่ ท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลดิจิทัลคือเป็นสิ่งสำคัญต่อประเทศไทยเพราะ เทคโนโลยี โลกออนไลน์ไม่ได้หยุดนิ่งหากหน่วยงาน ราชการในประเทศไทย ไม่ปรับตัวเข้าสู่สังคมดิจิทัลได้ทัน ท่วงที อาจทำให้ประเทศ เสียโอกาสใน เชิงเศรษฐกิจและมีคุณภาพทางสังคมที่ล้า สมัย ด้วยการทำงานของภาครัฐที่มี ขอบเขตเต็มไปด้วย ข้อกำหนด ยากที่จะเข้าถึงแต่ในปัจจุบันรัฐบาล ดิจิทัลตอนนี้อยู่ในแนว โน้มที่ดี ขึ้นเพราะเมื่อไม่นาน มานี้การลงมติเห็นชอบเรื่องพรบการปฏิบัติ ข้าราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ลูก ลงมติเห็นชอบและจะมีการประกาศ ให้ใช้กันอีก ไม่นานนี้นับว่าเป็นการผลักดันให้ทางหน่วย งานราชการได้ปรับใช้ทำงาน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างเต็มระบบ ซึ่งพรบก็เป็นอีก ปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้ประเทศไทยมีรัฐบาลดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อม ที่จะ เทียบเคียง นานาประเทศได้อย่างภาคภูมิใจ ก่อนอื่นอย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ